ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเหรียญของฝั่งของ BRC ยี่สิบ ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะอาจจะเน้นข่าวเรื่องของ BTC หรือ Bitcoin สักหน่อยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของประเทศไทยแหละนะครับ สักนิดหน่อยละกันนะครับ โอเค เราพูดถึงเรื่องของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้นะครับ ในสหรัฐเนี่ยเขาก็บอกว่าเออสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับ เราก็เห็นแล้วว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อัตราเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ เนื่องจากอ่ามันมีเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ หรือว่าพวกธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ เขาก็เป็นคนควบคุมอัตราดอกเบี้ยไว้นั่นเองนะครับ และ และประมาณอีก สิบเอ็ด วันนะครับ การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง สิบเอ็ด วันนี้เป็น สิบเอ็ด วันที่ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับ มีการประชุมเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับ เราก็มีการควบคุมเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับ เดี๋ยวก็จะมีตัวเลขอะไรย่อยๆอีกขึ้นมานั่นเอง ตอนนี้นะครับ เขาก็ใช้เรื่องของอัตรา ซี พี ไอ นะครับ เขาบอกว่ามีการลดลงอย่างมากนับตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามเทียบระดับคือ สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนที่แล้วอัตราปัจจุบันอยู่ที่ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นทางตรงกันข้ามกับการคาดการณ์ของตลาดนะครับ นอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อในปัจจุบันอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ ก็ยังคงสูงกว่าในช่วง สองเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดกำหนดนั่นเอง แมรี่ เดลี่นะครับ เป็นประธาน ซี อี โอ ของธนาคารกลางของสหรัฐในในซานฟรานซิสโกนะครับ กล่าวว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ในตำแหน่งที่ดี เราก็วาดเส้นไว้นะครับว่าเศรษฐกิจในปัจจุบันของประเทศเป็นผลการดำเนินงานของปีที่แล้วนะครับ ก็คือดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับ ในช่วงนี้ ฉะนั้นการประชุมของเฟดก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ แต่แนวโน้มเนี่ยของการลดอัตราดอกเบี้ยก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แล้วก็แนวโน้มว่าจะลดลงเหลือประมาณ ห้าจุดสองห้า เนี่ย เช่นกันนะครับ และก็น่าสังเกตว่าอัตราเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงและสะท้อนถึงความเป็นไปได้ประมาณ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือว่าเขาก็วางแผนเอาไว้แหละนะครับ ว่าอาจจะต้องมีการลดนะครับ ในจังหวะนั้นจังหวะนี้ อาจจะมีนา อาจจะกลางปี อาจจะปลายปีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันต้องมีช่วงจังหวะที่ลดแน่นอน ฉะนั้นแม้ข่าวเรื่องของ อ่าอัตราดอกเบี้ยเนาะว่าจะเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยเรื่องของอัตราดอกเบี้ยจะไม่มีผลต่อราคา BTC แน่นอนนะครับ แต่จะมีผลต่อราคาพวกเหรียญ Altcoin นะครับฝั่ง ไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ฝั่ง Ethereum นะครับ เอ ดี เอ นะครับ พวกสายของ Ethereum ต่างๆเนี่ยนะครับสายโซไม่ค่อยน่ามีปัญหาสาย Dot Dogecoin นะครับไอ้พวก Litecoin Bitcoin นะ นะครับไอ้พวกที่เป็น อ่า Access จริงๆนะครับราคาน่าจะพอยังไปได้อยู่นะครับรวมถึง Solana ด้วย นะครับ ก็ ดูด้วยกันนะครับก็อาจจะเป็น Altcoin บางตัวที่ราคาวิ่งนั่นเองฉะนั้น โดยรวมนะครับว่าการ กดอัตราดอกเบี้ยไว้หรือคงอัตราดอกเบี้ยจะไม่มีผลต่อตลาดคริปโตเพียงแต่ว่าเราต้องเล่นให้ทันนะครับฉะนั้น ถ้า Bitcoin ไปนะครับพวกเหรียญตระกูล BRC 20 อย่างเช่น Satoshi หรือ แซท Audit ไปแน่นอนนะครับฉะนั้นช่วงนี้ ถ้าเกิดจะมั่นใจว่าไม่อยากจะรอนานนะครับก็แนะนำว่าให้เก็บโซ หรือ หรือพวก BRC 20 นะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน OKX นะครับท่านใดอยากจะเก็บเหรียญต้นน้ำ BRC 20 กับ Solana นะครับมีหลายเหรียญมากๆสามารถที่จะเข้าไปเก็บได้แล้วผมจะทิ้งลิงก์อันนี้เอาไว้ให้นะครับก็เป็นลิงก์กลุ่ม นะครับสนใจก็เข้าไปพูดคุยด้วยกันได้นะครับก็มีทั้งลิงก์กลุ่มกับลิงก์สมัครนั่นแหละ นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งของกระดาน OKX เนี่ยเขาจะมีการจัดการแข่งขัน นะครับในเรื่องของ อ่าเหรียญพวกตระกูลของ Solana พวก Bonk พวก Jito อย่างเงี้ยนะครับใครซื้อเยอะ ก็จะมี AirDrop หรือมีรางวัลแจกให้ก็เข้าไปร่วมแข่งขันการเทรดได้ นะครับหรือว่าจะทำการ stake นะครับเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับก็มีสามวันเจ็ดวัน บางวันเนี่ยนะครับช่วงจังหวะดีๆก็ได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเจ็ดวันบางวันก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจะเป็นพวก Bitcoin Ethereum ก็ stake ได้เยอะนะครับสำหรับกระดานนี้นะ รายละเอียดเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมอีกข่าวด้วยกันเป็นข่าวของทางประเทศไทยคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่เสี่ยงนะครับผมก็แนะนำว่า อ่าใครไม่ชอบพรรค เพื่อไทยเนี่ยผมว่าอ่าปิดคลิปไปเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้คือมันมีการใช้ข่าวใน ในฝั่งของคริปโตด้วยนะครับที่ข่าวของต่างประเทศเนี่ยเอามาเขียน นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้แหละว่า เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเป็น เขาเรียกว่า ในสายเชนของ ซี บี ซี หรือเปล่า นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดคิดนะครับเป็นเงินประมาณ สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับต่อคนถ้าเกิดเป็นเงินดอลลาร์นะ นะครับอันนี้ผมเอาข่าวมาจากต่างประเทศนะ แล้วก็ครอบคลุมถึงประมาณคนห้าสิบล้านคนนะครับโดยงบประมาณ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์นะครับแม้ว่าจะตอนนี้ คือมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเพราะทางเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ประกาศนี่ ว่า เทคโนโลยีนี้มาจากไหนนะครับใช้อย่างไรตรวจสอบอย่างไร แต่เราก็เห็นนะครับว่าในช่วงนี้ Binance Thailand ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่ารัฐบาล นะครับ ใน ในเนี้ยนะครับก็มีความเป็นมิตรต่อคริปโตมากขึ้นมากกว่าชุดที่แล้ว นะครับ มากกว่าชุดที่แล้วเนาะ นะครับ ทำให้ Binance เนี่ยเปิดตัวมาได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบรนด์ Binance เนี่ย ไม่ไม่เข้าทางกราฟจริงไม่ไม่เข้ามาทางกราฟนะครับ จริงๆอ่ะนะครับผมว่าเข้ายากมากนะครับเพราะแบรนด์ Binance ไม่ได้ดีต่อต่อประเทศแน่นอนนะครับใน เรื่องของกฎระเบียบต่างๆนะถ้ายอมเข้ามาได้นะครับก็แปลว่า รัฐบาลก็ต้องเป็นมิตรสำหรับคริปโตระดับหนึ่งเลย ถึงตอนนี้นะครับไอ้โปรแกรมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียดนะ นะครับจาก อ่าฝั่งของรัฐสภาหรืออะไรก็ตามนะครับก็มีการตรวจสอบ นะครับว่าเงินดิจิตอลเนี่ยมันมาจากไหนปราศจากความโปร่งใสนะครับแต่เมื่อวันศุกร์เนี่ย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็บอกว่าสนับสนุนการอยู่รอดของโครงการก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ แล้วเขาก็มั่นใจต่อสาธารณชนนะครับว่าจะดำเนินการและจะได้รับการจัดการอย่างรอบคอบ ผ่านกระบวนการที่โปร่งใสปราศจากทุจริตนะครับแต่ เขาก็ไม่ได้ระบุนะครับ มีการเปิดตัวเฉพาะเจาะจง ในขณะเดียวรัฐบาลก็ยัง เป็นตัว ครั้งเปิดตัวครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ตอนแรกว่าจะเปิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็อาจจะถูกเลื่อนไปพฤษภาคมหรือปลายปีตอนเดือนกันยายนก็ได้นะครับส่วนส่วนตัวถ้าเกิดเป็นข่าวของฝั่งคริปโตเนี่ย ในฝั่งของถ้าเกิดเป็นใช้ ซี บี ซี จริงๆนะครับจีนจะใช้ตอนเดือนกุมภานะครับช่วงตรุษจีนนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ด้วยอาจจะเป็นบางเฟส นะครับเพราะตอนนี้เขาก็ใช้ทางฮ่องกงเนี่ยเร่งแล้วนะครับซึ่ง โปรเจกต์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าโปรเจกต์ mBridge นะครับก็จะมีการเชื่อมระหว่าง ตัวของซาอุนะครับ ตัวของเออไม่ใช่ซาอุนะครับ ตัวของดูไบ นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ แล้วก็ ตัวของฮ่องกงนะครับ แล้วก็มีพี่ไทยอยู่ด้วย โครงการเดิมนะ ที่ผมดูตั้งแต่สมัยคุณประยุทธ์ นะครับ แล้วก็มีทางรัสเซียด้วย นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดใครเป็นโปรทางฝั่งของอเมริกาก็จะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ก็ อยากจะให้รอพร้อมใช้กับอเมริกา นะ นะครับ แต่ใครที่เป็นโปรทางฝั่งจีนก็บอกเอ้ยใช้เลยนะครับ มันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ตามจีน เพราะเรายึดติดกับเศรษฐกิจจีนมากกว่า อันนี้ก็เป็นความเห็นแต่ละคนนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ส่วนตัวผมนะครับ คือว่า เรื่องของเงินหมื่นบาทมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ มันก็ ถ้าเกิดเป็น ซี บี ซี ก็ดีนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นข้อกล่าวหาจากที่ ข่าวพยายามให้ข้อมูลอะไรต่างๆ ว่าเป็นคดีแบบ ทุจริตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ดีใช่ไหม นะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า อะไรที่ที่ขัดต่อบล็อกเชนจริงๆนะครับ แม้แต่รัฐบาลเนี่ยนะครับ อะไรที่รัฐบาลที่ไม่ชอบบล็อกเชนจริงๆ แปลว่ารัฐบาลกลุ่มนั้นทุจริต นะครับ พยายามที่จะไม่ให้ ตัวของบล็อกเชนหรือเทคโนโลยีบล็อกเชนมันเกิด นะครับ ก็บล็อกเชนมีคุณสมบัติอย่างที่คุณรู้แหละนะครับ มีการตรวจสอบ แล้วก็รู้ถึงบัญชีย้อนหลังนะครับ รวมถึง ซี วี ซี เนี่ย อ่า ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้มันเป็นเป็น ซี บี ซี จริงๆนะครับ ใครจะทำธุรกรรมอะไรก็รู้หมด นะครับ ฉะนั้น มันก็ต้องมีกลุ่มที่ ที่ไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็พยายามที่จะสร้างข่าวอะไรมาก็ตาม เราก็ต้องดูกันนะครับ ส่วนตัวผมผมไม่รู้นะครับ ว่า เงินหนึ่งบาท หนึ่งหมื่นบาท เป็นยังไงมายังไงมาจากไหนนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับก็ ก็โครงการนี้นะครับ ต้องใช้เงินงบประมาณประมาณ ห้าแสน ห้าแสนล้านบาทนะครับ แล้วก็กำหนดโดย เงินนะครับ ก้อนนี้เท่ากับประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ เพื่อเกิดเทียบเป็นเงินดอลลาร์ ซึ่งนายกเศรษฐาก็กล่าวไว้ว่าเงินทุนเนี่ยดังกล่าวจะมีหลักประกันผ่านการกู้ยืมเพียงครั้งเดียวนะครับ และนอกจากนี้เศรษฐาทวีสินยังกล่าวอีกว่าฝ่ายบริหารตั้งใจจะจัดเงิน ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ ให้กับกองทุนเสริมเพื่อขีดความสามารถเพื่อส่งเสริม ระบบอัตโนมัติและนวัตกรรมทางอุตสาหกรรมด้วย ซึ่งอันเนี้ยคล้ายๆกับจีนนะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อ นะครับ ที่ให้กับร้านค้าต่างๆ เพราะว่า อ่า จีนก็มีร้านค้าหลายร้านนะครับ ถ้าเกิดเงินพวกดิจิตอลอะไรออกมาจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องนั่นแหละนะครับ จะใช้เงินดิจิตอลแล้ว แล้วมีการแบบว่าเบิกจ่ายยังไงนะครับ รวมถึง อ่า มันจะแลกออกมาเป็นเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในเฟสแรกเนี่ย มีปัญหาแบบนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าปัญหาแบบนี้ไม่สามารถแก้ได้หรอกนะครับ ขนาดจีนยังปวดหัวเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดมองจากตรงนี้นะครับ ก็คือเราน่าจะตามจีนมากกว่านะ จริงๆผมก็อยากให้ตามอเมริกานะ อเมริกาประกาศใช้เมื่อไหร่ก็ใช้เมื่อนั้นนะครับ แต่ก็เอาแหละนะ โลกมันมีสองฝั่งนะครับ อยู่ที่ว่าทางประเทศไทยของเราจริงๆจะอยู่ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องนี้นะครับสำหรับ อ่า B BRC ยี่สิบ นะครับ ก็ช่วงนี้ใครจะเก็บเนี่ย ผมแนะนำสองเหรียญคือ เอ็กซ์ อี ซี นะครับ กับ Satoshi หรือ เอส เอ ที นะครับ เก็บไว้เพื่อเหรียญ เอส เอ ที หรือ Satoshi อีกหน่อยจะเป็น BTC ตัวต่อไปก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เพราะว่า BTC มันหมด มันหมดมุกเล่นแล้ว มันเป็นสินทรัพย์ไปแล้วนะครับ ที่หายากทุกคนต้องครองนะครับ คนไหนครองก็เป็นเจ้า ฉะนั้นตัวใหญ่ๆก็จะครอง ฉะนั้นโดยส่วนตัวในคลิปผมเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ที่คุณจะเล่นเทรดสำหรับ BTC ฝั่งของ Spot ให้เล่นฝั่งฟิวเจอร์ไปเลย แล้วเก็บเหรียญ BTC ไว้ให้นานที่สุด เท่าที่คุณทำได้นะครับ ใครไปแนะนำบอก อ้าว ตอนนี้ราคามันจะลงไปอีก spot เลย ขายเลยนะครับ อันเนี้ยส่วนตัวถ้าเกิดเราได้ตามข่าวจริงๆ เราก็พอรู้แหละ เรื่องของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ย มันมาเพื่ออะไรนะครับ มันมาเพื่อครอง BTC เนี่ยแหละนะครับ จะเป็นเจ้าของ BTC เพราะจีนเขาก็จะมีการอนุมัติให้ผ่านเหมือนกัน คิดว่าเป็นสงครามหมดเลยนะครับ ต้อง ต้องฆ่ากันแน่นะครับ ต้อง ต้องสู้กันแน่นะครับ แล้วก็เป็นจะเป็นศึกใหญ่ระหว่างจีนของอเมริกานะครับ นั่นแหละนะครับ ที่ ที่ทุกคนก็อยากได้ Bitcoin นะครับ เพราะรู้ว่า Bitcoin คือ Asset ในอนาคตที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดนะครับ แต่เราก็ต้องหาอะไรที่มันลองๆ อย่างเช่น Solana บี เอ็น บี นะครับ อ่า อาจจะมี เอ ดี เอ อาจจะมีตัวของ BRC ยี่สิบ ที่จะถูกนำมาใช้นะครับ แล้วก็ Ethereum นะครับ ที่ถูกเอามาใช้เป็นตัว ตัวแทน Bit BTC หรือ Bitcoin บาง sector นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็มีช่องทางที่สำคัญก็คือไลน์กลุ่มนะครับ ก็ฝาก อ่า เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquiao ด้วยละกันนะครับ เพราะว่า เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquiao ก็เป็น เอ็น เอฟ ที ที่ จะช่วยคุณนะครับ ในการเพิ่มพอร์ตการลงทุนแล้วกัน นะครับ ก็ Manny Pacquiao จะต่อยกับบัวขาวตอน เดือนเมษายนนะครับ ราคาน่าจะแพงช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้ราคาแค่ สามสี่ ดอลลาร์เอง นะครับ ถ้าเกิดไปช่วงนั้นก็ น่าจะเข้าหลักร้อยดอลลาร์นะครับ โดยประมาณ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ เราก็มีกลุ่มอย่าง กลุ่ม BRC 20 แล้วก็ Mission New Moon VIP ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin นะครับ หรือ BRC 20 จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้